สวัสดีค่ะ วดีได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ ซึ่งคิดว่ามันดีแล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ แล้วก็เรื่องที่จะนำเสนอต่อไปนี้นะคะ จะเป็นหนึ่งในวิธีที่สร้างแรงจูงใจให้ไร้ขีดจำกัดนะคะ ไอเดียนี้นะได้มาจากหนังสือชื่อว่าคู่มือสร้างแรงจูงใจไร้ขีดจำกัดนะคะ หรือเอ่อ one hundred ways to motivate yourself นะคะ ซึ่งผู้เขียนก็คือ Steve Chandler นะคะ เรื่องนี้นะคะเป็นความประทับใจที่ผู้เขียนนะคะชื่อ เอ่อ สตีฟ แชนเดอร์ ที่มีต่อนักแสดงฮอลลีวูดระดับโลกนะคะ ชื่อว่า อาร์โน ชวาสเนเกอร์ นะคะ ย้อนหลังไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ตอนนั้นเนี่ย อาร์โน ชวาสเนเกอร์ เนี่ยก็ได้รับประทานอาหารกลางวันร่วมกันที่ Double Tree Inn ในเท็กซัสนะคะ ตอนนั้นเนี่ยเขายังไม่มีชื่อเสียงเหมือนในตอนนี้เลย แล้วก็ไม่มีใครในร้านอาหารเนี่ยจำเขาได้เลยสักคนหนึ่ง เขาเนี่ยมาที่นี่เพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ภาพยนตร์เรื่อง Stay Hungry นะคะ ที่ทำรายได้อย่างน่าผิดหวังมากๆ ซึ่งเขาร่วมแสดงกับเจฟ บริดเจส และ แซลลี่ ฟิลด์ นะคะ ในขณะนั้นเนี่ยผู้เขียนเองเนี่ยเป็นนักเขียนคอลัมน์ข่าวกีฬาของทักสันซิติเซน และได้รับมอบหมายให้ใช้เวลาทั้งวันเนี่ยแบบตัวต่อตัวเลยกับอาร์โน ชวาสเนเกอร์นะคะ เพื่อที่จะเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเขาสำหรับใช้ลงเป็นเรื่องเด่นในนิตยสารประจำวันอาทิตย์ของหนังสือพิมพ์ทักสันซิติเซนค่ะ ตอนนั้นเองนะคะ สตีฟ แชนเดอร์เองเนี่ยก็ยังไม่รู้จักเลยอะว่าเขาเป็นใคร แล้วก็กำลังจะเป็นอะไร แต่เขาเองก็ตกลงที่จะใช้เวลาของเขาทั้งวัน เพราะว่าจำเป็น เนื่องจากว่าเป็นงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ แล้วก็เขาเองก็ทำไปโดยที่ไม่ได้รู้สึกถึงความกระตือรือร้นใดๆเลย แต่ว่างานชิ้นนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เขาเนี่ยไม่มีวันลืมค่ะ บางทีช่วงเวลาที่น่าประทับใจในวันที่สตีฟ แชนเดอร์เนี่ยได้อยู่ร่วมกันกับอาร์โนก็คือช่วงเวลาเพียงหนึ่งชั่วโมงที่เขาเนี่ยได้รับประทานอาหารกลางวันร่วมกัน สตีฟเนี่ยเอาสมุดโน้ตสำหรับนักข่าวออกมา พร้อมกับป้อนคำถามเพื่อรวบรวมข้อมูลสำหรับเรื่องที่กำลังจะเขียน ขณะที่เขารับประทานอาหารไปด้วยนะคะ แล้วในช่วงหนึ่งนะคะ สตีฟก็ถามอาร์โนเล่นๆค่ะว่า ตอนนี้คุณเลิกเล่นกีฬาเพาะกายเสียแล้วหรอ แล้วต่อไปคุณจะทำอะไรล่ะครับ ด้วยน้ำเสียงอันสงบเยือกเย็นคล้ายกับกำลังอธิบายแผนการท่องเที่ยวให้กับสตีฟฟังเลยนะ เอ่อ อาร์โนก็ได้พูดว่า ผมจะเป็นดาราที่ทำรายได้สูงสุดของฮอลลีวูด แหม อาโนนะคะ พูดด้วยความมั่นใจแบบนั้น ซึ่งอาโนตอนนั้นนะก็ไม่ได้อยู่ในหุ่นที่ฟิตเพรียวอย่างที่เรารู้จักกันในวันนี้เลยนะคะ เพราะในตอนนั้นเนี่ยอาโนเนี่ยเป็นผู้ที่มีรูปร่างใหญ่โต เต็มไปด้วยกล้ามเนื้อ ด้วยความเห็นของสตีฟเองที่มีต่อความสมบูรณ์ทางร่างกาย สตีฟเองก็พยายามที่จะยอมรับให้ได้ว่าเป้าหมายของอาโนเนี่ยมันสมเหตุสมผลแล้ว สตีฟเนี่ยก็พยายามที่จะปิดบังอาการประหลาดใจ แล้วก็ความขบขันของตัวเองที่มีต่อแผนการของอาโนนะ แล้วก็ในที่สุดผลงานด้านการแสดงชิ้นแรกของเขาก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับผลลัพธ์ที่ไม่ดีนั่นก็คือเรื่อง Stay Hungry นะ ด้วยสำเนียงของชาวออสเตรีย และรูปร่างที่มันใหญ่โตเทอะทะ ทำให้เขาเนี่ยยังไม่เป็นที่ยอมรับของผู้ชมภาพยนตร์มากนัก ในที่สุดสตีฟก็ถามถึงแผนการที่จะทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นดาราชั้นนำของฮอลลีวูด มันคือกระบวนการเดียวกับที่ผมใช้ในการฝึกกีฬาเพาะกายนะครับ อาโนอธิบาย สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือการสร้างวิสัยทัศน์เกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องการจะเป็น จากนั้นก็ยึดมโนภาพนั้นเสมือนหนึ่งว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นเป็นจริงแล้ว มันเป็นข้อความที่ดูง่ายๆจนน่าใจหาย ง่ายเกินกว่าที่จะมีความหมายใดๆ ถึงกระนั้น สตีฟก็จดจำคำพูดดังกล่าวเอาไว้ และไม่เคยลืมเลือน สตีฟไม่เคยลืมเหตุการณ์เมื่อรายการโทรทัศน์รายงานว่า รายได้ของภาพยนตร์ Terminator ซึ่งเป็นภาพยนตร์เรื่องที่สองของอาโน ทำให้เขาได้กลายเป็นดาราภาพยนตร์ฮอลลีวูดที่โด่งดังที่สุดของโลก เขาเป็นนักนั่งทางในหรือเปล่า หรือว่ามีสูตรสำเร็จอะไรบางอย่าง ตลอดเวลาที่สตีฟได้ใช้แนวความคิดสร้างวิสัยทัศน์ของอาโนเป็นเครื่องมือในการสร้างแรงจูงใจ นอกจากนี้สตีฟยังอธิบายแนวคิดนี้ให้กับผู้เข้ารับสัมมนาของเขาเองอีกด้วยว่า เขาได้ชักชวนให้พวกเขาหรือคนที่เข้ามาร่วมสัมมนาได้สังเกตด้วยว่าอาโนบอกให้เราสร้างวิสัยทัศน์ แต่เขาไม่ได้บอกให้เรารอคอยให้มีวิสัยทัศน์ตกลงมาถึงมือ คุณต้องสร้างและตกแต่งวิสัยทัศน์ขึ้นมาเอง ส่วนสำคัญของการมีชีวิตที่มีแรงจูงใจในตัวเองคือ การมีสิ่งที่รอคอยให้เราได้พบเจอ เมื่อตื่นขึ้นในตอนเช้า รู้ว่าตัวเองสามารถทำอะไรได้บ้างในชีวิต ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เองที่ช่วยทำให้ชีวิตของคุณสามารถดำเนินต่อไปได้ เราทุกคนสามารถสร้างสรรค์วิสัยทัศน์ได้เลยตั้งแต่ตอนนี้ จงทำตั้งแต่ตอนนี้ดีกว่าเก็บไว้ทำในตอนหลัง คุณสามารถปรับเปลี่ยนวิสัยทัศน์ได้เสมอตามต้องการ แต่จงอย่าปล่อยให้ชีวิตดำเนินต่อไปโดยปราศจากวิสัยทัศน์ และคอยเฝ้าดูด้วยว่าความกระหายในการทำตามวิสัยทัศน์ของเรานั้นส่งผลอย่างไรต่อความสามารถของคุณในการสร้างแรงจูงใจให้กับตัวเอง ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะคะ พบกับวดีได้ทุกช่องทางนะคะ ชื่อโค้ชเวอร์ดี้สำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยด้วยจิตวิญญาณ ไม่ว่าจะเป็นในช่องทาง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะคะ ขอบคุณค่ะ